ไอ้กิ๊กขับรถเป็นค่าขี่กันไปไปไป let's go
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเร็ว
ไป
อย่า
ใครขับ
let's go let's go
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใครขับ
เฮีย
ใครขับเข้าคนแรกนะใครขับเข้าคนแรกใครอยากขับอ่ะ
ขอ
ไม่พี่ไม่ขับพี่จะซ้อน
เข้าคนแรก
ไม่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 กูขอตั้งค่าไมค์ก่อนกูขอตั้งค่าไมค์ก่อน
เออกูก็ไม่ขับอ่ะ <laughs> กูจะซ้อนเหมือนกัน
โอ้
เฮ้ยผมเองมา
ไม่ชอบขับ พร้อมกดพร้อมกดพร้อม
แล้วเรา
Are you ready? Not ready. Ready. โอเค เอ้าอย่าขับอ่ะ
let's go bro โอ้ น้อง
เฮ้ยอันนี้แบบไทยเหรอ
กด
เฮ้ยมีพาด้วย
เออกด E ชะโงกหน้าออกกด Q เพื่อซูม กูนั่งหลังคนเดียวไม่ชอบเลยว่ะ
เออ ไม่ต้องเปลี่ยนเพลงก่อน เออเพลงพอไหม
ไม่ค่อยวะ
อิง
อะไร
เปิดเพลง
อ๋อ
กูเปิดไฟแล้วไอ้เหี้ย
พี่มึงขับเร็วดิ
ไปก่อนเนี่ยมันสว่างกันมันแสบตา
ไม่เอาก็ ผมปิดให้พี่เนี่ย
Let's go
เฮ้ยพี่เฮ้ย
ดูคนขับรถชิงเลยหน้ามาทำเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ไป let's go
เฮ้เฮ้เดี๋ยวผมบังเสียงอ่ะ
เอ้ย let's go
เอ๊ะ
ไป
เอ๊ะ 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 เจ๊
ขับเลนขวาด้วยเหี้ยคนไทยวะเนี่ย
เออ
ทำไมพี่คนไทยทำไม อย่าเฮ้ยอย่าปิดเพลง
อ๋อแล้วขอเปิดไฟได้ปะ
นะคนขับรถอยู่เขาห้ามเปิดเดี๋ยวกู
เออโอ้กูนั่งคนเดียวด้านหลังเนี่ยกูเหงา
หักลง
เดี๋ยวมันก็มีคนมานั่งด้วยแล้วล่ะ
อะไร อ่ะ
เฮ้ยไม่เอาเหี้ย
ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่
เฮ้ยพี่ปิดเพลงเหี้ย
ดูหน้าพี่
เลี้ยวซ้ายพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ลิขสิทธิ์ รู้จักมันว่านานนะทรายเลยเขาอ่ะ วิมีสารด้วยวินอย่าทักเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสามอ่ะ
ฮัลโหล bro ฮัลโหล
เฮ้ย
bro
มึงดูเฮ้ยทำไมวินยื่นออกไปนอกข้างอ่ะ
กด E กด
เอ้
E
ย
ออกพอดีเหรอเฮ้ย
อ่า let's go bro อ่า ดูพี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะเห็นวัดป่ะเห็นวัดป่ะเข้าวัดป่ะเข้าวัดป่ะ
อุ้ย อุ้ยเหี้ยมันน่า
เขาเหี้ยพี่ไม่เอา
เฮ้ยพี่คิดไปอุ้ยมันน่ากลัวจริงนะเว้ยถ้าคิดว่าความเป็นจริงอะต้องทำอะไร
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะตอนนี้เวลาเท่าไหร่
อ่าตีหนึ่ง
โอเค
ไอ้เหี้ยเวลาชุด
พี่ฟังนะ
อ่ะ
สมัยพี่ตอนพี่อยู่ชลบุรีอะบ้านพี่ติดกับเมนอะพี่ขี่ผ่านเมนทุกวันพี่ไม่กลัวเลย
จริงเหรอ
แล้วทางเปลี่ยวๆด้วยเออเดี๋ยวซ้ายนะ
เดี๋ยวซ้าย
เฮ้ยเห็นอะไรวะ
เฮ้ย
ถ้าไม่ถ้า
แสงอะไรวะ
ไหน
ถ้าไม่เจอสิ่งผิดปกติเลี้ยวซ้ายถ้าเจอสิ่งผิดปกติเลี้ยวขวา
เฮ้ยเราเจอหรือยังวะ
ยัง
เจอ
อ๋อ เฮ้ยผมเบาเสียงเกมไปปะวะมึง
ดูเวลาถ้าเวลากลับมาเหลือศูนย์แปลว่าเรา
เอ้ยอันนี้คนใช่ปะคือแบบ
เวลาเท่าไหร่ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ตีสอง
เฮ้ยพี่มึงกวนกูแล้วเดี๋ยวกูตบเหม่งเฮ้ยพี่อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งรีบ
ตีสอง
ไอพี่
เอ้ยตอนนี้ตีสองป่ะ
ทีสอง
เออ
เลยดีละ
เองฟังนะเองมากับพระเองจะกลัวแล้วน้องเปิดไฟด้วยอ่ะ
ไม่ผมไม่เปิดเพลงผมไม่เปิดเพลง
โอเค กูอยู่ในรถละ
มากับพระเองกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่อย่าพึ่งพี่จอนก่อนพี่จอน
เฮ้ย เฮ้ยชนแม่งดิ
โดยเบาไปเบาเบาไปเบาเบา
ชนแม่งดิ ชนแม่งดิชนมาเลย
เบา
เฮ้ย
ชนมาเลย
ไปไป เออ
กูพูดตรงๆนะเว้ยถ้าออกทริปต่างจังหวัดจริงอ่ะกูไม่ไปกับไอ้พวกนี้
เฮีย เฮีย เอ้ยไปตึงเลยว่ะเฮีย
ทำไมวะไอ้เหี้ยทำไมคนขี่เราต้องเป็นหนอนวะไม่ใช่กูเหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาคนเกียร์อะเอา
เห็นไหม ถ้ารถ ก็เที่ยงคืน
ฮัลโหล
ไม่เที่ยงคืน
ฮัลโหลไก่ฮัลโหลไก่โอ้ปะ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 
เฮ้ย บาง พี่อย่าขี่แล้วบ้างค่อยๆดูค่อยๆดู เออ
น้องจัดไปจัดไปครับพี่ชาย
พี่ยายพี่อ่ะ
ฮะ
ยายพี่อ่ะ
เฮ้ยยายแก่เทอร์โบด้าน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 
ไอ้แต่ เหี้ย ไอ้แต่ กูกรี๊ดเลยไม่กูตกใจจริงนะไอ้เหี้ยกูตกใจจริงนะเมื่อกี้น่ะ ตกใจจริงนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่ะกรี๊ดเมื่อกี้น่ะไอ้เหี้ย ลมเย็นพัดมาละจัดไป เฮ้ย
เราอยู่เหี้ยเหรอ
อ่ะพี่มึงเปิดประตูเลยมึงกูนอกรถสักที
ไอ้นี่เราต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
แล้วขวา
ขวาดิ ตอนแรกเหมือนมีคนนั่งมั้ง
ชนสารได้เปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเลนก็ตั้งกว้างเลี้ยวอะไรขนาดนั้นนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตีโค้งอย่างกว้างเลยตีห้าแล้วพี่
กูไม่น่าหรอกกับพี่ออกกูพูดจริงอะ
<coughs>
เราจะเล่นแบบเจอ object ทั้งหมดหรือเปล่ามันมีผีด้วยนะ
พี่ เอาดิโอ๊ตเอามึงไม่ได้เล่นเหรอ
ฮะ
มึงไม่ได้กดเล่นเหรอพี่อ๋อเ
เฮ้ย
กูเล่นเฮ้ย
ฮ้ยพี่
ไอ้ผู้สาวเจอผู้สาว
กูเล่นไปรอบเดียวกูออกเลย
สาวผู้สาวผู้สาวฮัล
กูเล่นไม่จบเลย
พี่
โหลผู้สาวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยอย่าทักพี่
อะ
อย่าทักพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้า
พี่มึงจำที่พี่ออเจอได้ไหมไอ้เหี้ยที่วิ่งผ่านรถอ่ะ
โอ้โห เออ
เอ้ยเห็นผู้สาวอ่ะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยที่วิ่งผ่านรถอ่ะแม่งวิ่งผ่านรถกูลงข้างทางกูออกเกมเลย
เอ้ยไอ้เจอผู้สาวยังไม่กรี๊ดเหรอวะน้อง
ไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยนางรำซะด้วย
พี่ มึงคนไทยปะเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรวะ
มึงขี่ไปเถอะพี่มึงขี่ไปเถอะเสียวตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาวิ่งมา
อะไรอะไร
เราเล่นกูเราเล่นไม่มีหรอ
อ๋อ
ไหนหันไปดูแป๊บไหนไม่มีใครวิ่งตามมาไอ้สัตว์กูวิ่งไปดูเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ
ไอ้วินไอ้วินเอาหัวลงดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้วินเอาหัวลงดิเออเดี๋ยวกูดูก่อน
ไหนไหนไหนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยลมเริ่มแล้วอีกหันมาอีกมองมอง
พี่
ลูกแอดมีลูกแอดมีบรฮะ
ไอ้วินเอาหัวยื่นออกไปดิ ไอ้กูรู้สึกพอเรามึงเอาหัวยื่นออกไปกูปลอดภัยมากกว่านะ
<laughs> เฮ้ยเราผ่านแล้วป่ะเนี่ยจิ๋วเกิน
เออเฮ้ย
เกิน
6 โมงเช้านี่
ไป
เฮ้ย 6 โมงว่ะ
เบาๆ
ชิวว่ะ6 โมงว่ะ เฮ้ยพี่ออกมาด้านนอกออกเป็นเพื่อนคนไหนออก
ไปแล้ว
อ่ะ
มาเป็นเพื่อนคนไหน
มองอะไรอะ
เออกูเหงา กูไม่ออกก็เดี๋ยว
มึงระวังข้างๆที่นั่งมึงนะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ ไม่ตลกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเสียวไอ้เหี้ย
กูกลัวผีโก้เลยอ่ะ กูเสียวกูนั่งคนเดียว
เฮ้ย
กูนอนเลยได้ไหมเหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ต้องเลี้ยงขวาปะต้องทุยต้องเลี้ยงขวาปะ
ไม่มีที่ให้ใคร ทำไมมันมีอะไร
เอ้ยต้องเลี้ยวซ้ายปะ
ใช่เพราะถ้ามันไม่มีอะไรเขาเลี้ยวซ้าย
ซ้ายดิถ้าไม่มีอะไร
เอ้ย ไม่แน่ใจอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยมีคนวิ่งตามหลังมามีคนวิ่งตามหลังมาโหล
ไหน
ไอ้เหี้ยวินหุ้มตัวเลยอะ
<laughs> อย่าดิ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย แน่ใจนะไอ้เหี้ยนับเที่ยงคืนใหม่นี่
ชิวอ่ะชิวเกินชิวเกินชิวเกินกระจอก
ไอสัตว์เที่ยงคืนเย็ดแม่ อุ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้วินหลังไอ้วินหลังไอ้เหี้ยวินพี่
ว้าย ไป
ใจ speed ใจ
วิ่ง
speed ใจ speed ใจ speed ใจ speed
เปิดเพลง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 
เออ
ไปปิดไฟ
เฮ้ย พี่โอ้ย
มันบินตามแสงมามันบินตามแสงมาปิดไฟ
พี่ พี่ พี่พี่
ใจ speed เฮีย
พี่ปิดไฟ
ไอ้สัสใจ speed เว้ยเอ๊ะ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 เอาไปดูเอาไปดูไอ้สัสใจ speed คุณป่าได้อีเฮีย
ไอ้วินไอ้วินหัวลบไอ้วินหัวลบไอ้วินหัวลบ
อีไหนแล้ว
พี่ พี่เอาขวดเยี่ยวพี่มาดิ
ฮะ
เอาขวดเยี่ยว
เอาไป ไปแล้ว
มันไม่ไปพี่
ไม่ไหนแล้ว ไม่ไหนแล้ว
โอ้ย
พี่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 
รถกูมีประกันไอ้สัตว์รถกูมีประกันยาย speed ไอ้เหี้ย
พี่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ประกันจากโดนผีสิ
ไอ้ดิฟเข้าไอ้ดิฟเข้าไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก
โอ้ยรถประกันไอ้เหี้ยก็ไปเคลม
ต้นกล้วยมันเรียง ที่ผิดปกติอะใช่ปะ
นี่ไปถามตานีเลย
ใช่ปะ
เออตานีน้อง
อ๋อกด Q ซูมได้
ใช่ไง
เออผมลืมว่ะผมก็กดซูมตั้งแต่แรกเลย
อิงหันหน้ามาพี่ลูกแอดมินบอ
นะ
เออกูมองกูมองคนข้างๆก็ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอวินใครนั่งข้างๆมึง
เพื่อนรักกูเองชื่อน้องไอ้
เออ อันนี้ต้องเลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายแล้วไม่มีอะไรเลย
เออ
ใช่ใช่
อุ้ยเฮียมีพี่ขวา
โอ้ย ชิวชิว
เฮ้ เฮ้
เฮีย
เฮ้ เฮ้
พี่วันนี้ผมขอแบบซิ่งๆได้ป่ะแบบไม่
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เบรกเลยอ่ะไปเลย
เฮ้
จัดไป let's go
เออแบบเป็นพิกัดแบบตอนเข้าโค้งไปทิปเข้าเลย
จัดไป
กูเสียวจัง
บอกถูกคนไหม ลมลมลมเย็น เราจะเจอผีพาป่าวะ
พี่ขอเหอะ พี่ พ่อมึงพี่
กูไม่ได้เปิดข้างหลังมันเปิด
พ่อมึง ไอ้หน้าหีเดี๋ยวกูตบตกรถเลย
มือกูจะถึงได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่
มือกูไม่ถึง
ผมไม่แน่ใจว่ะ สารนี่คุณ
ไป
เฮ้ยสารเดี๋ยว เฮ้ย เอาว่ะผ่านจริงด้วยว่ะ
ว้าวซิ่งเลยซิ่งเลย
บางจาก นะ กูไม่ขอละ
เราผ่านแล้วปะเนี่ยเราผ่านแล้วเหรอ หูเราเก่งว่ะ
6 โมงเช้าเฮียยังไม่ฟ้ายังไม่สว่างเลย
เนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
อุ้ย เชี่ยพี่
ว้าย
อยากเห็นพี่อยากเห็นมันเร็วไปพี่ แม่มึงพี่กูอยากเห็นเมื่อกี้กิ่งไม้ตกลงมา
อะไร
งูเกางูเกาเงากู
ใช่กิ่งไม้
ขวาเลย
มาเลยดิฟเลยดิฟเลยไม่
ระวังจะมี jump scare
ต้องเบรกไม่ต้องเบรกดิฟเลยดิฟเลย
จัดไปน้องดิฟแล้ว
<coughs> ขวาเลย เอ๊
เฮ้ยผ่านแล้วเปล่าผ่านแล้วเปล่าชิวเกิน
ผ่านไปเป็นต้นไม้ลงมา
เฮ้ย เฮ้ยเพลงใหม่
อุ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปบางจากไว้ปั๊มน้ำมันหน่อยโอ้อากาศดีๆเว้ยเฮ้ยเอามาช่วยชมอากาศหน่อยน้อง
เนี่ย
วู
เออ้
โอ้ย ลมเย็น
ชื่นสดชื่นสดชื่น สดชื่นเกินสดชื่นเกิน
อุ้ยโอ้โหเพิ่งเห็นวัดแบบชัดๆว้าว
โอ้ยวัดสวยว่ะ เนี่ยกินไปปะ
มือ <laughs> เฮ้ยมึงไปเหรอ
ไม่ไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
เลี้ยวไหนเนี่ย
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายซ้ายไม่มีอะไรเลี้ยวซ้าย
นี่มันช้าเฮ้ย
เฮ้
เอาชนะชนะชนะเว้ย win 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 รู้มือเว้ย
โอ้กระจอกกระจอกกระจอก เอ๊ะจบสวยว่ะ รู้สึกว่าจะและสักพักเราก็จะสะดุ้งตื่นมาบนรถปุ้ม
อุ้ย
เว้ย
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้เหรอวะ
เออมันมีเยอะยังวะล่าป่ะ
ล่าดิ อ้าวกินคนเดียวก็ใกล้จะหมดอ๋อเอ้ยผมต้องลงไปข้างล่างวะ
เนี่ย
ฮัลโหลมารับที่ห้องน้ำหน่อยมารับที่ห้องน้ำหน่อย
นี่ไฟแดง
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ผม
อยู่ด้านบน
อุ้ยมันมาไอ้เหี้ย
ลงแล้วผมไม่ขึ้นผมลงแล้วผมไม่ขึ้นเฮ้ยเฮียแม่ยัดสัตว์ตกใจอยู่กู
เยี่ยมันมาดิว่ะไอ้สัตว์เข้าห้องละงูเข้าห้องละลาก่อนทุกคน
ฮัลโหลน้องชายไปพี่เปล่าน้องชายสวัสดีน้องชาย
มันแค่ไฟแดงพี่
เว้ยกูโนน้องชายกู